สวัสดีครับ วันนี้แอดมินก็จะมาเปรียบเทียบสเปคจอ Android นะครับ ระหว่างตัว 4 core กับตัว 8 core ครับผม ตัว 4 core ครับ สเปคจะอยู่ที่ RAM 2 ROM 32 นะครับ ส่วนตัว 8 core นะครับ สเปคจะอยู่ที่ RAM 4 ROM 64 นะครับ ก็จะมาเปรียบเทียบการใช้งานความเร็วให้ได้ดูกันทุกคนนะครับ ก็เดี๋ยวแอดมินจะเข้าที่ YouTube Premium ก่อนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะกดพร้อมกันครับ 3 2 1ครับสังเกตได้เลยนะครับว่าตัว 8 core มาแล้วนะครับ ตัว 4 core ก็ตามมาเหมือนกันครับผม ทีนี้แอดมินก็จะเข้าไปที่คลิปวิดีโอนะครับ มาครับ 3 2 1 ครับ
บางคนฮะ
สังเกตว่าตัวขวามาแล้วนะครับ
บางคนไม่ได้อยู่ข้างกาย
ตัวซ้ายก็ยังโหลดอยู่นะครับนะครับ
ไม่ได้อยู่ในชีวิตประจำวันครับผม แต่บางคนเขาอยู่ในความทรงจำตลอดกาลนะ
ไปคลิปต่อไปครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม
สังเกตดูความเร็วนะครับ
ควรรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผม
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้กลับมาเจอกับผมผู้ล่า ช่องผู้ล่า Channel จากช่องผู้ล่า
นะครับ
พาเพื่อนมาลอง
เดี๋ยวแอดมินขออนุญาตเคลียร์แรมครับผม ต่อไปแอดมินก็จะไป test Google Map นะครับ เดี๋ยวจะกดเข้าพร้อมกันนะครับ 3 2 1 ครับ นะครับโหลดมาแล้วนะครับผม ต่อไปแอดมินอยากจะไป บิ๊กซีครับผม อยากไปบิ๊กซีแถวบ้านนะครับ บิ๊กซีวารินชำราบครับผม ไปครับ 3 2 1 ครับ นะครับ ทางขวาโหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไป เส้นทางครับ นะครับขึ้นมาแล้วครับผม 5 กิโลเมตรครับ เดี๋ยวแอดมินจะกดสตาร์ทนะครับ 3 2 1 ครับ นะครับ ก็ความเร็วก็ไม่ต่างกันมากนะครับ ทีนี้แอดมินไม่อยากไปแค่บิ๊กซีแถวบ้านละ แอดมินจะลองไปที่อื่นดูนะครับ แอดมินอยากไปไกลๆเลย แอดมินอยากไป กรุงเทพอ่ะ เราก็เปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวพยายาม search ครับผม นะครับ เดี๋ยว search กรุงเทพนะครับ ระยะทางขึ้นมาเรียบร้อยทั้งคู่นะครับ ประมาณ 600 กิโลนะครับ ทีนี้แอดมินก็จะกดเริ่มนะครับ 3 2 1 ครับ ตัวขวาโหลดมาเรียบร้อยเลยนะครับ ตัวซ้ายก็ตามมาเหมือนกันครับผม ก็สเปคตามการใช้งานนะครับ ก็อยู่ที่ลูกค้าชอบนะครับ ลูกค้าชอบสเปคไหน ลูกค้าก็สเปคก็เลือกได้นะครับ ตามใจที่ลูกค้าต้องการเลยนะครับ ก็แอดมินก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ